สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และผลงานของเราเมื่อคืนนี้นะครับ ต้องบอกว่าพลาดไปแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับบาร์เซโลนากับอาร์เซนอลนะครับที่เราพลาดไปนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยมากันครบนะครับ รวมไปถึงชุดโครงการ 3 นะครับที่จัดหนักจัดเต็มให้นะครับก็บวกกันไปเต็มๆนะครับ และพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวนะครับ ภายในกลุ่มครอบครัวนะครับยังมีแนวทางดีๆ ทั้งตัวเน้นตัววีบอลชุดโครงการนะครับหรือว่าจะเป็นฟุตบอลสดนะครับ จัดกันให้ได้ตลอดทั้งวันนะครับ และภายในกลุ่มครอบครัวเนี่ยยังมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับมากกว่า 800 account นะครับ ใครที่สนใจแอดกันมาตามนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้า พิมพ์ L 3ตัว 73 ตัวนะครับ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอ หรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็น ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ประจำวันเสาร์ที่ 21 กันยายนนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เหมือนเดิม 7 คู่เน้นๆนะครับ และสำหรับในคู่แรกของเรานะครับ จะพาไปลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับ คู่นี้จะลงเตะกันตอน6โมงครึ่งนะครับ และคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับ มีกิจกรรมร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ตอบถูกแอดเข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับ มาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมเจ้าถิ่นเวสต์แฮมเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 นะครับ แข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 แต้มมี 4 แต้ม ส่วนเกมในบ้านแข่งไป 2 นัด แพ้ไป 2 นัด เข้า win rate อยู่ที่ 0%นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีอยู่อันดับที่ 8 นะครับ ในลีกแข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 แต้มมี 7 แต้มนะครับ ส่วนเกมเยือนแข่งไป 2 นัด ชนะ 2 นัด เข้า win rate อยู่ที่ 100%นะครับส่วน Head to Head ใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ เป็นทางฝั่งทีมเยือนเชลซีเนี่ยผลงานดีกว่านะครับ โดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับ เอาชนะเชลซีได้ 1 นัด และเสมอกันไป 1 นัดนะครับ และเชลซีนะครับเอาชนะเจ้าถิ่นเนี่ยไปได้ถึง 3 นัดนะครับ โดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้5-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเวสต์แฮมทำเงินจากเชลซีได้ 3 นัด เสียไป 1 นัด เจ๊าไป 1 นัด จบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นเวสต์แฮมนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดนะครับ เวสต์แฮมออกไปเยือนฟูลแลมนะครับ และเสมอกันไป 1-1 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัด เสียไป 2 นัด เจ๊าไป 1 นัด จบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดออกไปเยือนบอร์นมัธเอาชนะบอร์นมัธได้ 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัด เสียไป 3 นัด จบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 3 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้ทีมเยือนเชลซีเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูก ราคา 2 เปิดมาให้3-3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นเวสต์แฮมนะครับของกุนซือมูเลนโลเปเตกีนะครับว่าสภาพความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับแต่อาจจะต้องรุ้นความฟิตของเอเมซอนพาเมลี่นะครับกับนิคลาร์กฟุครุกนะครับสองแข้งนะครับที่มีปัญหาเล็กน้อย ขณะที่กลุ่มกำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่าโลเปเตกีเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีจารอดโบเว่นนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้ลูคัสปาเกต้ารับจ็อบเป็น playmaker นะครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีของกุนซือวิเชนโซมาเรสกานะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับเว้นแต่เสียรีเจมกับมาโรกุสโซนะครับ2ตัวรับที่กอดคอกันเดี้ยงนะครับสำหรับกองกำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่ามาเรสกาเนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีนิโคลัสแจ็กสันนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้โคพาลเมอร์รับบทเป็น playmaker นะครับคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรอค่าน้ำสวยๆกันหน่อยละกันนะครับแล้วเราไปเจอกันที่เดิมนะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธคู่นี้จะลงเตะกันตอน 3 ทุ่มนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับในลีกแข่งไปแล้ว4นัดชนะ3แพ้1แต้มมี9แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป2นัดชนะ1นัดแพ้ไป1นัดเข้า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธเนี่ยอยู่อันดับที่11นะครับในลีกแข่งไป4นัดชนะ1เสมอ2แพ้1แต้มมี5แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป2นัดชนะ1เสมอ1เข้า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานดีกว่านะครับเอาชนะบอร์นมัธไปได้4นัดนะครับและบอร์นมัธเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับและเอาชนะไปได้4-0ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับทำเงินจากบอร์นมัธได้2นัดเสียไป1นัดเจ๊าไป2นัดจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดนะครับชนะ4แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับเจอกับเอซีมิลานในศึก UCL นะครับและเอาชนะไปได้3-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้4นัดเสียไป1นัดจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธเนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไป 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของบอร์นมัธนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้2นัดเสียไป2นัดเจ๊าไป1นัดจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ที่ 1.5-2 ราคา2เปิดมาให้ 1.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5 ราคา2เปิดมาให้3-3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เน่สล็อตนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับนอกจากเสียฮาวิเอเลียตนะครับมิดฟิลด์หนุ่มนะครับวัย 21 ปีนะครับที่เดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับคาดว่าสล็อตเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีดิโก้โชต้านะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้โมฮัมเหม็ดซาร่าโดมินิกโซบอสไลนะครับและหลุยส์ดิอาซนะครับเป็น3ประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธของกุนซืออันโตนีอิลาโอรานะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสังเวียนเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นเสียดังโกอุกาตาร่านะครับไทเลอร์อดัมนะครับ2แข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับขณะที่เกป้าอาริซาบาราก้าเนี่ยจะกลับมาลงเฝ้าเสาได้ตามปกตินะครับคาดว่าอิลาโอรานะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมี อีวานิซอนนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้จัสตินไคเวิร์ดนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับทัศนะของคู่นี้นะบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าจะทำให้ผิดหวังซ้ำสองนะครับและคงจะดูฟอร์มคู่แข่งมากขึ้นนะครับเพื่อลดข้อผิดพลาดนะครับซึ่งแมตช์ที่พ่ายฟอเรสต์คาบ้านไป 1-0 เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าประมาทนะครับแม้ว่าคู่แข่งนะครับจะศักยภาพเป็นรองกว่าเยอะนะครับแต่การพลาดครั้งเดียวเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเสีย 3 แต้มสำคัญไปได้นะครับฉะนั้นเกมล่าสุดเนี่ยที่บุกเอาชนะเอซีมิลานได้3-1นะครับในศึก UCL เนี่ยก็น่าจะพอกระตุ้นขวัญและกำลังใจมากขึ้นนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธเนี่ยที่อาการยังลูกผีลูกคนนะครับและเอาชนะไปเพียงเอเวอร์ตันเท่านั้นนะครับ3-2 ซึ่งเอาจริงๆนะครับเกือบเอาตัวไม่รอดด้วยซ้ำนะครับตัดภาพกลับมาดูที่แมตช์เปิดรังพ่ายเชลซีเนี่ยก็พลาดตั้งรับนะครับโดนนวดหลายครั้งนะครับหากคู่แข่งเนี่ยคมหน่อยนะครับดุดันมากกว่านี้นะครับบอกได้เลยนะครับจบไม่ต่ำกว่า 3 ลูกแน่นอนนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ rate จะเปิดมาเอียงขนาดนี้นะครับและแนะนำนะครับอยู่ต่อนะครับไปที่ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้นะครับให้ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้3-0นะครับจัดไปคู่ต่อไปฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน3ทุ่มนะครับตารางคะแนนคู่นี้ฟูลแลมอยู่อันดับที่ 12 นะครับในลีกแข่งไป 4 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 แต้มมี 5 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 เข้า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางด้านฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 นะครับในลีกแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แต้มมี 10 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 2 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 1 เข้า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่านิวคาสเซิลทีมเยือนเนี่ยพับเก็บเรียบนะครับเอาชนะฟูลแลมไปได้ทั้ง 5 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเอาชนะไปได้ 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ทำเงินจากเจ้าถิ่นเนี่ยไปได้ถึง 4 นัดและเจ๊าไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นฟูลแลม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดเนี่ยฟูลแลมออกไปเยือนเบรตันนอร์ทเอ็นนะครับเสมอกันไป 1-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของฟูลแลมนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 1 นัดเจ๊าไป 2 นัดจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 4 นะครับส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิล5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลนะครับออกไปเยือนวูฟแฮมตันและเอาชนะได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 3 นัดจบเกมต่ำไป 5 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนิวคาสเซิลเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นฟูลแลมนะครับของกุนซือมาโกซิวานะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับนอกจากเสียคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับแค่เพียงรายเดียวนะครับคาดว่าซิวาเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีโรดิโกมูนิตนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้อาดามาเตาเล่เอมิลสมิธโลกับอเล็กอีโวบี้นะครับผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับสำหรับความพร้อมเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บนะครับเว้นแต่เสียคอรัมวิลสันนะครับลูอิสไมลี่สเวนบ๊อบมันแล้วก็จามันลาเซลนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่เจ็บนะครับคาดว่าฮาวเนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-3-3 นะครับโดยมีฮาวิบานนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเป็นสามประสานแดนหน้า และจะใช้บูโน่กิมาไลนะครับคุมเชิงแดนกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยดูดีเกินกว่าจะพลาด3คะแนนนะครับเพราะพวกเขากำลังมั่นใจและฟอร์มร้อนแรงนะครับหลังจากคว้าชัย3จาก4ในเกมลีกนะครับและยิงได้มากมายกว่า6ประตูนะครับนั่นทำให้อันดับและสถานการณ์ลุ้นจ่าฝูงของกลุ่มเนี่ยนำไม่ห่างเลยนะครับเรียกว่าเบอร์2ร่วมกับไม่ผิดดีกว่านะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องชื่นชมความเข้มแข็งของแท็กติกนะครับของสาริกาดงนะครับที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับบวกกับขุมกำลังที่ใช้เนี่ยเริ่มเสริมเข้ามานะครับเข้ากันได้ดีอีกด้วยนะครับ ส่วนทางด้านนะครับฟูแล่มเนี่ยที่ตลอด4เกมลีกที่ผ่านมานะครับยังหวังพึ่งพาไม่ค่อยจะได้นะครับทำเอากองเชียร์เนี่ยแทบจะทุกข์ใจนะครับขนาดล่าสุดเนี่ยยังพลาด3คะแนนนะครับ หลังจากเสียประตูนะครับให้กับเวสต์แฮมในช่วงนาทีบาปนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยบอลรายการลีกคัพนะครับก็เพิ่งเสียขวัญนะครับพลาดดวลเป้านะครับกับเบรตันนะครับก็คงต้อง reset อะไรหลายอย่างนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate ภาพรวมนะครับแนะนำให้อยู่ต่อนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้นิวคาสเซิลเอาชนะไปได้2-1นะครับจัดไปคู่ต่อไปแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับวูลแฮมตันนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน3ทุ่มนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับที่5นะครับในลีกแข่งไปแล้ว4นัดชนะ3แพ้1แต้มมี9แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านเนี่ยแข่งไป2นัดนะครับชนะ1แพ้1เข้า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนวูลแฮมตันอยู่อันดับที่18นะครับในลีกแข่งไปแล้ว4นัดนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ1แพ้3แต้มมี1แต้มนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยแข่งไป2นัดนะครับเสมอ1แพ้1เข้า win rate อยู่ที่ 0% นะครับส่วน Head to Head ใน5นัดหลังสุดนะครับฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าเนี่ยเอาชนะทีมเยือนนะครับไปได้1นัดและเสมอกันไป2นัดนะครับและวูลแฮมตันเนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้2นัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2-0 ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแอสตันวิลล่านะครับทำเงินจากวูลแฮมตันเนี่ยไปได้เพียง1นัดนะครับและเสียไปถึง4นัดจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่า5นัดหลังสุดนะครับชนะ4แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยแอสตันวิลล่านะครับออกไปเยือนยังบอยในศึก UCL นะครับและเอาชนะได้ 3-0 ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป2จบเกมเจ้าไป1นะครับมาดูที่ฟอร์มของทีมเยือนวูลแฮมตัน5นัดหลังสุดนะครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับนัดล่าสุดเนี่ยวูลแฮมตันนะครับเจอกับไบรตันนะครับในศึกลีกคัพนะครับหรือว่าคาราบาวคัพเนี่ยแพ้กับไบรตันไป3-2ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของวูลแฮมตันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้2นัดเสียไป3นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้แอสตันวิลล่าเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าของกุนซืออูนายเอเมรี่เนี่ยเพิ่งจะบุกถล่มยังบอย 3-0 ในลีกนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับนอกจากเสียแมทธิวแคสนะครับที่เดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักรายอื่นเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่าเอเมรี่นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีโอรี่วักกินออกสตาร์ทยิงเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้มอร์แกนโรเจอร์เนี่ยรับจ็อบเป็น playmaker นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนวูฟนะครับของกุนซือแกรี่โอนิลนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามนะครับจะไม่มีชื่อของซาซาคาราชิตนะครับเอนโซกอนซาเลสบูบาก้าตาเร่นะครับแล้วก็ยาดานอานูรีนะครับแล้วก็จะมีบาสเตียนเมยูปิยูนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงทั้งหมดนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่าโอนิลนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-4-1-1 นะครับโดยมียอร์แกนสตานลาเซนนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้มาเตอุสคุนยานะครับรับอาสาปั้นเกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับอาสนะของคู่นี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยจะคลายความตึงเครียดลงไปได้เยอะนะครับหลังจากบุกเอาชนะยังบอยได้ 3-0 นะครับประเดิมหัวนะครับจั่วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยได้สวยเลยนะครับและกำลังมั่นใจนะครับจริงอยู่นะพวกเขาเนี่ยต้องเดินทางไกลเพื่อมาบูก็จริงนะครับแต่ด้วยขวัญกำลังใจที่เต็มเปี่ยมนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่กำลังโหดนะครับ4จาก5หนท้ายในลีกเนี่ย เอาชนะไปได้นะครับและยิงได้มากมายกว่า 10 ประตูนะครับฉะนั้นหายห่วงเรื่องความคมไปได้เลยนะครับยิ่งบู๊ในรังของตัวเองเนี่ยยิ่งกุมความได้เปรียบมากขึ้นนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนวูฟนะครับตลอด 4 เกมลีกนะครับยังไม่ชนะใครนะครับและแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับแถมโดนยิงไปถึง 11 ประตูนะครับตอกย้ำด้วยผลงานลีกครับนะกลางสัปดาห์เนี่ยที่บุกไปพ่ายไบรตัน3-2นะครับขนาดวัดทีม rotation นะครับก็ยังไม่ไหวนะครับคงจะหาแมตช์เรียกความมั่นใจเนี่ยตอนนี้ยากมากนะครับดูทรงแล้วกุนซือใหญ่อย่างแกรี่โอนิลเนี่ยน่าจะเก้าอี้ร้อนนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate และภาพรวมนะครับแนะนำนะครับอยู่ต่อให้ที่เจ้าถิ่นนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้แอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้3-1นะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับมาดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ 16 นะครับในลีกแข่งไป 4 นัดไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 แพ้ 2 แต้มมี 2 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 2 นัดนะครับเสมอ 1 แพ้ 1 เข้า win rate อยู่ที่ 0% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 10 นะครับในลีกแข่งไปแล้ว 4 นัดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 แต้มมี 6 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยแข่งไป 1 นัดแพ้ไป 1 นัดเข้า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแพ้ชนะไปคนละ 2 นัดและเสมอกันไป 1 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยเซอร์ไพรส์นะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปได้4-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคริสตัลพาเลซนะครับทำเงินจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ถึง 4 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2มาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซ5นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดนะครับคริสตัลพาเลซนะครับออกไปเยือนควีนปาร์คเรนเจอร์ในศึกคาราบาวคัพนะครับและเอาชนะไปได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2มาดูที่ฟอร์มของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์ลี่นะครับไปได้ถึง7-0นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 2 นัดเจ๊าไป 1 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลเปิดมาให้เสมอราคา 2 เนี่ยเปิดมาให้ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานชัยลี่ริยาตนะครับแล้วก็มาเตอุสฟังกรานะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างเทวอลซาโรบานะครับเพิ่งกลับมาซ้อมนะครับความพิษเนี่ยยังไม่เข้าที่นะครับนอกนั้นนะครับเตรียมส่งชุดใหญ่นะครับตามระบบ 3-4-1-2 นะครับคู่หน้าใช้เป็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียนะครับราตข่ายร่วมกับชองฟิลิปมาเตต้านะครับโดยจะมีเอเบเลซี่เอเซ่นะครับยืนเป็นกลางรุกส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่สามารถใช้บริการ4แข้งนะครับอย่างเลนี่โยโรนะครับไทเลลมาลาเซียลุคชอแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับที่เจ็บอย่างไรก็ตามวันนี้นะครับทีมเยือนเนี่ยเตรียมกลับมาใช้ชุดใหญ่นะครับหลังจากให้โอกาสตัวสำรองลงรายการศึกคาราบาวครับนะครับไม่ว่าจะเป็นนูแซมาซาอุยนะครับมัตไทเดลิกนะบูโน่เฟรนเดสแล้วก็โจชัวเซ็กซีนะครับรวมไปถึงนายทวารอย่างอังแดโอนาน่าเนี่ยก็จะกลับมาลงเฝ้าสายอีกครั้งนะครับตามระบบ 4-2-3-1 นะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยฟอร์มเหนียวแน่นไม่แพ้ใคร4เกมติดรวมทุกรายการนะครับแต่ผลงานในบ้านแผ่วนะครับเก็บไปเพียง1แต้มจาก2นัดที่ผ่านมานะครับหนึ่งในนั้นนะพ่ายเวสต์แฮมคาบ้านไป 2-0 นะครับฉะนั้นเจอแมนยูที่กำลังมั่นใจนะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านเจองานหนักนะครับอีกทั้งเกมลุกนะครับ เกมลุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังทำงานได้ดีนะครับโดยกดไปแล้ว10ประตูนะครับตลอด2แมตช์ล่าสุดนะครับแถมไม่เสียประตูเลยนะครับสะกดชัยนอกจากสังเวียนแห่งนี้ออกไปจาก3ทิศที่ผ่านมาเนี่ยถ้าว่าสถานการณ์ชั่วโมงนี้นะผู้มาเยือนกำลังเข้าฝักนะครับทั้งเกมลุกและก็เกมรับเชื่อว่านะครับเจ้าบ้านเนี่ย ฟอร์มเนี่ยยังเหนื่อยๆนะครับคงจะเก็บ3แต้มได้ยากนะครับกับราคาที่เปิดมาให้แค่นี้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะไปได้2-1นะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2มาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดเนี่ยอยู่อันดับที่2นะครับในลีกแข่งไปแล้ว5นัดชนะ3เสมอ2แต้มมี11แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป2นัดชนะ2นัดเข้า win rate อยู่ที่ 100% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอสปันยอนเนี่ยอยู่อันดับที่12นะครับแข่งไปแล้ว5นัดชนะ2เสมอ1แพ้2แต้มมี7แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป2นัดเสมอ1แพ้1เข้า win rate อยู่ที่ 0% นะครับส่วน Head to Head ใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับโดยเอาชนะเอสปันยอนเนี่ยไปได้ถึง4นัดและเอสปันยอนนะครับเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้แค่1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับในปี 2023 นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยเอาชนะเอสปันยอนนะครับไปได้3-1ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรอัลมาดริดนะครับทำเงินจากเอสปันยอนไปได้3นัดเสียไป1นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านเอาชนะซุตการ์ดนะครับไปได้3-1ในศึก UCL นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้4นัดเสียไป1นัดจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเอสปันยอนนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเอสปันยอนนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไปได้3-2ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของเอสปันยอนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เจ้าถิ่นอย่างเรอัลมาดริดเป็นต่ออยู่ที่ 2-2.5 ราคา2เปิดมาให้2ลูกนะครับ สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3-3.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดเนี่ยมีตัวเจ็บอยู่หลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นบราฮิมดีอาร์ตนะครับกองหน้าชาวโมร็อกโกรวมไปถึงดาวิดอาราบานะครับเดนิสเซบันยอสเอดูอาโดคามาวิงกานะครับที่กอดคอกันเจี้ยงต่อเนื่องนะครับส่วนเอเดมิลินเตากับลูก้าโมดิตเนี่ยมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับโดยมีจูดเบลลิงแฮมนะประสานงานกับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับส่วนแดนบนเนี่ยจะมีเอนดริกนะครับกองหน้าชาวบราซิเลียนเนี่ยที่เปลี่ยนมายิงประตูปิดกล่องในเกมยุโรปนะครับมีลุ้นสอดแทรกขึ้นมาทำประตูนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเอสปันยอนเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานกองหลังนะครับอย่างแฟร์นันกาเรโรนะครับรวมไปถึงเอดูเอสโปซิโตนะครับกองกลางตัวหลักนะครับซึ่งกอดคอกันเดี้ยงนะครับนอกนั้นนะครับพร้อมออกสตาร์ทตามระบบ 4-4-2 นะครับโดยจะมีอัมบาโรอากัวโดนะครับคุมกองกลางแล้วก็จะมีอาเล็กคลาวนะครับส่วนหัวหอกเนี่ยใช้เป็นอาเลโคเบลิตนะครับแล้วก็จะมีคาบีโปโดนะครับซึ่งในรายหลังเนี่ยกดแฮตทริกนะครับช่วยให้ทีมนะครับเอาชนะอาราเบสไปได้3-2ในเกมล่าสุดนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดเครื่องติดนะครับยิงชนะติดต่อกันมา3นัดรวดนะครับกดไปครึ่งโหลเสียแค่ลูกเดียวนะครับแถมชนะในบ้านติดต่อกัน3เกมรวมทุกรายการนะครับ ในรังเนี่ยสร้างความฮึกเหิมได้นะครับแถมชดอยได้ตัวหลักฟิตกลับมาเกือบครบนะครับโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยโอกาสที่จะได้3แต้มเนี่ยมีสูงนะเพราะคู่แข่งอย่างเอสปันยอนเนี่ยมาตรฐานต่ำกว่ามากนะครับแต่ทว่าไอ้นกแก้วเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับเข้าวิน2นัดติดนะครับและเพิ่งบุกเสมอกับแอตมาดริดนะครับฉะนั้นนะครับถ้าตั้งรับแน่นๆนะครับก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับราชันชุดขาวได้นะบวกกับเจ้าบ้านเนี่ย ล้าจากเกมยุโรปมานะครับมองแล้วมุม3แต้มก็น่าจะหลุดมือเช่นกันนะครับแต่สกอร์เนี่ยน่าจะไม่ไหลไปไกลนะครับจากราคาที่เปิดมาให้นะครับวันนี้วัดมวยรองนะครับฟันธงนะครับวางไปที่เอสปันยอนแพ้แค่1-0นะครับจัดไปคู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างแรนเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2มาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่นแรนอยู่อันดับที่6นะครับในลีกแข่งไปแล้ว4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1แต้มมี7แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป2นัดนะครับชนะ1แพ้1ค่า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนปารีสเนี่ยอยู่อันดับที่1นะครับในลีกแข่งไป4นัดชนะ4นัดเก็บไป12แต้มเต็มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป2นัดชนะ2นัดเข้า win rate อยู่ที่ 100% นะครับส่วน Head to Head ใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างปารีสเนี่ยผลงานดีนะครับโดยเจ้าถิ่นอย่างแรนเนี่ยเอาชนะปารีสไม่ได้เลยนะครับเสมอไป3นัดนะครับและปารีสเนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้2นัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเสมอกันไป2-2ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแรนนะครับทำเงินจากปารีสได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป2จบเกมเจ้าไป1นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นแรนนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดนะครับแรนออกไปเยือนน้องนะครับเอาชนะน้องได้2-1ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของแรนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป1นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนปารีสนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยดูดีเลยนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง5นัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับปารีสเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะคิโรนาไปได้ 1-0 ในศึก UCL นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับใน5นัดหลังสุดของปารีสนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้4นัดเสียไป1นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป1นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างปารีสเป็นต่ออยู่ที่ 1-1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1 ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้3-3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นแรนเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาตินแอดิลี่นะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ 4-4-2 เดินกลางมีแกนหลักอย่างเท็ดดี้เทลมานะครับแล้วก็มาเชลมูเนนซี่นะครับโดยมีคู่กองหน้าเป็นเรดาคาร์ด้านะครับแล้วก็จะมีโมฮัมเหม็ดดารามีนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนปารีสนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานลูก้าแองนองเดสกับกอนซาโรรามอสที่มีอาการบาดเจ็บนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างวาเลนซาอิดเอมิลี่นะครับแนวรุกเนี่ยวางเป็นลอดาวโคโมอูอานี่นะครับลาสกอร์ร่วมกับอุสมานเดเบเล่นะครับแล้วก็จะมีแบดลี่บาโคล่านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับแรนเนี่ยอยู่ในช่วงที่ผลงานดูดีเลยนะครับพอชนะ 2 จาก 3 นัดนะครับและไม่แพ้ใครนะครับเช่นเดียวกับปารีสนะครับก็ชนะมารัวๆตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับแต่ก็อาจจะล้ามาบ้างนะครับจากเตะบอลยุโรปช่วงกลางสัปดาห์นะครับการไปเยือนแลนด์วันนี้นะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะเป็นหนึ่งทีมที่เหนียวแน่นทีมหนึ่งเลยนะครับแถมเจอกับมาพักหลังเนี่ยหนักไปทางเสมอด้วยนะครับการเจอกันวันนี้นะครับมองว่าการชนะเนี่ยน่าจะไม่ขาดนะเผลอๆเนี่ยเจ้าบ้านนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์เก็บแต้มได้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้ลองไปที่แลนด์นะครับให้แลนด์นะครับเสมอไปได้ที่1-1นะครับจัดไปแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ประจำวันเสาร์ที่ 21 กันยายนนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ 7 คู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายนะครับราคาในสวยค่าน้ำในเจ๋งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับสกอร์ที่คาดให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-0 คู่ต่อไปต่อที่นิวคาสเซิลนะครับให้นิวคาสเซิลชนะที่ 2-1 นะครับคู่ต่อไปต่อไปที่แอสตันวิลล่านะครับให้แอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้3-1นะครับคู่ต่อไปนะครับวางไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะไปได้2-1นะครับคู่ต่อไปนะครับให้รองไปที่เอสปันยอนนะครับให้เอสปันยอนเนี่ยแพ้เรอัลมาดริดนะครับแค่1-0นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับรองไปที่แลนนะครับให้แลนนะครับเสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยไปได้ที่1-1นะครับจัดไปแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอลค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับเลือกตามกันอย่างมีสตินะครับใครชอบคู่ไหนนะครับตามกันเข้ามาได้นะครับและพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L 3ตัว 7 3ตัวหรือสแกน QR code ที่หน้าจอหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่ต้องขอลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วนะครับขอให้พี่ๆมีความสุขเชียร์บอลกันให้สนุกและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ